เวลาเราไปโรงเรียนนะครับเขาก็จะไปล้อกันในกลุ่มต่อๆกันบอกว่าแบบไม่ต้องไปชวนมันหรอกมันต้องรีบไปเผาถ่านอะไรเงี้ย ก็อายก็รู้สึกเหมือนกันแต่ว่าพอ หลังๆก็เฉยๆครับ ก็คืออยากล้อก็ล้อไปเงี้ยครับ
ตอนเขาเริ่มทำธุรกิจแรกๆก็คนเชื่อเขาก็น้อยใครจะไปเชื่อพี่ทำถ่านมันจะรวยได้ไง
ตอนโควิดก็เจอวิกฤตนะครับก็ถ่านก็ส่งไม่ได้เพราะว่าเจอล็อกดาวน์ร้านอาหารปิดเงี้ยฮะขายได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองเราต้องหาหาอาชีพเสริมครับ
ต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้จนเหมือนเงินเก็บมันร่อยหรอไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ท้อท้อจนแบบ ก็ร้องห่มร้องไห้กันบ้างมีเสียน้ำตากันมั่งจากที่ว่าเราไม่เคยแบบทำงานเองเงี้ยเราต้องลงมาทำเอง
อย่างพ่อแม่ก็คือเขาก็จะโทรให้กำลังใจตลอดครับทั้งแฟนทั้งน้องเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดโดยที่แบบไม่ทิ้งเราแล้วก็ไม่ห่างหายไปไหนเลย
รู้สึกดีใจปลาบปลื้ม ที่ได้ยินคำว่าแม่ เอาของเข้าบ้านใหม่กับบอย
เราเคยลำบากมาแล้วก็เคยไม่มีบ้านมาแล้ววันนี้คือเรามีแล้วทำให้เขาเห็นว่าสิ่งที่เราพูดมาสิ่งที่เราทำมาเนี่ยคือมันมาเห็นผลณวันนี้ก็เลยรู้สึกภาคภูมิใจมากครับ
ได้ยินลูกๆบอกว่าบอยกับเบนจะเลี้ยงเองจะส่งเสียเองแม่แม่พักผ่อนได้แล้วแม่ก็น้ำตาไหล
รู้สึกมันสมบูรณ์แล้วก็มันอบอุ่นได้อยู่ร่วมกันพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างเงี้ยครับ